สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์ หลังจากที่สาวไทยพ่ายอิตาลีไป 3-0 เซตในนัดสุดท้ายนะครับ ซึ่งก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักของโค้ชอิตาลีนะครับ โค้ชอิตาลีมีการยกนิ้วโป้งนะครับให้บุ๋มบิ๋มเลย เพื่อเป็นการชื่นชมนะครับ หลังจากที่บุ๋มบิ๋มสามารถไหลหลังได้แบบปังๆ จนได้แต้มนะครับ โค้ชอิตาลีท่านนี้ก็ยกนิ้วให้กับบุ๋มบิ๋มเลยครับ ซึ่งก็ถือว่าตลอดรายการ VNL นะครับ บุ๋มบิ๋มเธอโดนเสิร์ฟจี้มาเยอะมากนะครับ เพื่อที่จะตัดเกมรุกของเรา แต่เธอก็รับบอลแรกได้ดีมาก ยอดเยี่ยมเลยครับ ทำหน้าที่การรับบอลแรกที่ต้องรับเยอะจริงๆ นะครับ ในขณะที่เกมรุกก็ถือว่ายังคงตบได้คุณภาพ และเธอก็ทำแต้มสูงสุดให้ไทยด้วยนะครับ ในขณะนี้ในสถิติผู้ทำแต้มสูงสุด แล้วไหลหลังปังๆ ก็ทำได้ดีหลายลูกเลยนะครับ เราก็ได้เห็นกันบ่อยๆ ยอดเยี่ยมมากครับ ชัชชุอร